สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฟรัง
<laughs> น่าคุ้นๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบสี่ เจ็ด ค่ะ
ค่ะ รายการที่รวบรวมความเคลื่อนไหวของศิลปินแกรมมี่มาให้ทุกคนได้อัปเดตกันค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะฟรัง
เราไปดูพี่ดาเอนโดฟินที่ประเทศมาเลเซียกันเลยดีกว่า
พี่เขาไปเที่ยวเหรอ
ไม่ พี่เขาเนี่ยไปซ้อมคอนเสิร์ตกับวงคลาสสิกระดับโลกเลยนะ อยากรู้ไหมว่าเป็นยังไง
โห อยากรู้
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ พี่ดานี่สุดยอดจริงๆเลย
ชิคมากจริงๆนะคะอืม
ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูเนี่ยไม่ต้องซื้อตั๋วไปถึงมาเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ดาพร้อมกับวงเนี่ยเขาจะบินมาถึงเมืองไทยมาโชว์ให้เราดูในวันอาทิตย์นี้กันเลย
อ๋อ ดีมากเลยเนาะ
ใช่
งั้นเรามาดูพี่เต็งหนึ่ง พี่เป็ก แล้วก็พี่แกนกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่ปลื้มมากๆ เมื่อได้ไปถ่าย เอ็ม วี เพลงไทย เพลงรักชาติร่วมสมัยค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เอ็ม วี ตัวนี้น่าดูมากเลยฟังใช่
ใช่ค่ะ
จะมีออนเร็วๆนี้นะคะ ทาง YouTube ค่ะ
งั้นก็เราดูนะ
อืม แล้วขึ้นเหนือกันดีกว่าฟัง
โอเค
เราตามพี่วงซิลไปเล่นคอนเสิร์ตที่เชียงใหม่นะคะ แล้วได้พี่เขายังได้อู้เหนือด้วยกันด้วยนะ
อ๋อ อู้กำคำเมืองกำเมือง
อู้อู้กำเมืองค่ะ เอาไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ งั้นหมู่เฮาก็ต้องมาอู้กำเมืองบ้างนะฟัง
เจ้า ช่วงหน้าหมูเฮาจะยังมีเรื่องราวของพี่ป๊อปปองกูลนะคะ ที่จะเตรียมเซอร์ไพรส์สามเทย ในงานเทยแฟร์รวมถึงงานวิ่งการกุศลมาฝากทุกคนด้วยค่ะ
อืม กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบสี่ เจ็ด นะคะ เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของศิลปินแกรมมี่กันให้ดูต่อกันเลย
ใช่ค่ะแพรว่ารู้เปล่า คนหล่อๆอย่างพี่แบงค์อ่ะเขาชอบกินอะไร
อาหารฝรั่งชัวร์
ฮะผิดอ่ะ
ทำ
พี่แบงค์นะ กินส้มตำเท่านั้น
แล้วแล้วกินส้มตำแล้วเกี่ยวอะไรกับท่าหรอ
ก็กินส้มตำเท่านั้น ไม่งั้นไม่กิน
<laughs> งง
ไปดูไปดูดีกว่า
ไปดูกันดีกว่าค่ะ
เป็นไงล่ะ บอกแล้ว
อืม
ไม่ใช่ส้มตำนัวๆนะ พี่แบงค์ไม่กินหรอก
แล้วทำไมไม่เอาข้าวเหนียวไปให้พี่เขาด้วยอ่ะ
อ๋อยังนึกไม่เสร็จไง เดี๋ยวตามไป
อ๋ออ๋อ นึ่งอยู่ ได้
ใช่ค่ะ กลับมาที่ช่วง สามโมงยี่สิบ ที่ผ่านมาดีกว่า
อือหือ
ทีม จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบสี่ เจ็ด ของเราเนี่ย ก็ไปตามดูพี่ป๊อปปองกูลซ้อมร้องเพลง ในงานเทยแฟร์ ที่สำคัญงานนี้เนี่ยนะ มีเตรียมเซอร์ไพรส์พี่ก๊อฟบนเวทีด้วย
จริงเหรอ
จะเป็นยังไงไปดูแผนการพี่เขาดีกว่า
ดู แหม นี่ขนาดโชว์ของลับให้เราดูแล้วนะ ยังไม่กล้าโชว์ของลับจริงๆถ้าเราดูเลย
ใช่ อยากดูมากงั้นเราต้องไปดูที่คอนเสิร์ตพี่เขาแล้วแหละ
อืม ไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้เลยไหม
เอ้ยมัน มันมันยังไม่ถึง
<laughs> เร็วไป <laughs> อืมฟังแล้ววันว่างๆเนี่ยฟังชอบทำอะไรอ่ะ
อ๋อฟังเหรอว่างๆก็ทั่วไปกินนอนช้อปปิ้งดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยพี่แพร
อืม เยอะปั่นจักรยานไหม
เฮ้ยปั่นปั่นชอบชอบชอบ
ดีเลยงั้นเราไปดูพี่ส้มกันเลยค่ะเพราะว่าเมื่อตอนเย็นเนี่ยพี่ส้มไปปั่นจักรยานกับดีเจขึ้น Green Wave ค่ะ ที่ดีเจพี่อ้อยบอกเนาะก็คือการวิ่งและปั่นจักรยานเพื่อในหลวงของเราค่ะจะมีขึ้นในวันที่เจ็ดธันวาคมนี้นะคะและใครสนใจนะคะสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแล้วก็
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท กรีนเวฟ ดอท เอฟ เอ็ม ค่ะ
ค่ะงานนี้ฟังก็ไปนะใช่ก็
จริงเหรอ ฟังรู้ป่าวว่างานเนี้ย
หา
ได้บุญด้วยนะ
เฮ้ยดีเหรอ
ใช่เพราะว่ารายได้ทั้งหมดนะคะจะนำไป
ดีดีดี
มอบให้กับโรงเรียนพระดาบทค่ะที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ค่ะยังไงก็ไปกันเยอะๆนะ
อืม
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความเคลื่อนไหวของเหล่าศิลปินแกรมมี่ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะอย่าลืมติดตามและกดไลค์ Facebook ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม ทเวนตี้โฟร์ เซเว่น ค่ะ
พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มสิบห้าถึงสองทุ่มครึ่งในรายการ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบสี่ เซเว่นค่ะ
อืม สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฟาง
สวัสดีค่ะ โอเค
<laughs>